สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม อันนี้ก็ เที่ยงแล้ว แดดร้อนมากครับ จะพาเด็กๆไปกินน้ำ ไปอาบน้ำนะครับผม ตามแม่สิ นู้นเด็กๆอยู่ทางโน้นนะครับ มองหาน้ำแล้ว ร้อนแล้วร้อนแล้วไปกินตรงไหนดีนะ มองหาที่จะไปกินกัน อุ้ย ดูมาทำร่ม มาทำที่นอน นะครับมาหัก กิ่งมงกิ่งไม้อยู่ตรงนี้เย็นนะแม่ เอฟ ซี นะครับในร่มนี้เย็นมาก นะครับเด็กๆอยู่นู่น มาโบมา มาเลย เร็ว เดินมานี่เลย อาบน้ำลูกไปกินน้ำ เดี๋ยวไปกินน้ำ เออนะครับเดินมาแล้ว แล้วคนสวยเลย อุ้ย นี่มาถึง หนองน้ำแล้ว ดูนะ เด็กๆเริ่ม เริ่มมีที่เล่นแล้ว เล่นโคลน ฮะโบฮะ นี่ฮะนิ่ง ก็ได้มากินน้ำ นะครับ เอฟ ซี ดู เด็กน้อย แดดร้อนนะครับผม อืมอาบแล้ว อืมตักบนสูง เอ้ย จะกล้าลงบ่อไหมได้ไหมเลย แดดร้อนมาก อู้บ่อนี่ปลาเยอะมาก ปลาซิว นะครับ ปลาซิว อันนี้อันนี้ออกมาเที่ยวทุ่งทั้งวันนะครับผม เออเออมากมี เออ มันสูงเอ้ย ทำให้เป็นคุณเนาะ เออ ลงไปแล้ว ลงไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย มันนี่บอกว่าแม่หนูไปด้วย หนูลงบ่อนี้ก็ได้แม่ ลงบ่อนี้ก็ได้ อี แม่เขาคือ ลงไปแช่น้ำแล้ว อากาศร้อนนะครับผม อืม <laughs> สองพี่น้อง หนูไม่กล้าลงอ่ะ หนูไม่กล้าลงอ่ะพี่มากมี เออ มากมีกำลังจะลงนะแม่ เล่นคลายร้อนสักหน่อยนึง นะครับ อันนี้เล่นเล่นน้ำตื้นๆเอาเด็กน้อยเออ นอนมีนอน นอนตรงนี้แหละ แต่น้ำไม่ลึกนะครับ ไม่อาบอ่ะเอ้ย นี่ เด็กๆถามแม่แม่ลึกไหม โอ้อยากลงกับเขาบ่ลูก ลากก็ลงวะเออนี่ เล่นตรงนี้แหละตื้นๆเออ ตื้นๆนี่เอา นี่ ส่วนคุณแม่อู้ ยายโบ มากมีมากมีไต่ลงแล้ว มีไต่ลงเออ เอ็นดูเด็กน้อยให้เล่นน้ำตื้นเล่นตรงนี้แหละ อืม เนี่ย ไม่ไรโบ หืม นี่มากินตรงนี้ลูกมา นี่มาเห็นไหมกินตรงนี้เออ นี่ตรงนี้ใส แม่ทำน้ำขุ่นหมด นี่หาที่กินไม่มี มามามีหาที่กินนะครับ ชวนน้องกินน้ำ เอออะ เออลงไป อืม นะโบ โบโดนไรโบ อี เออ มันนี่ลงไปแล้วเฮ้ยลึกไหมแม่ ลึกไหม อุ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหว กลัว หนูกลัว อืม เนี่ย ให้ลูกลงไปด้วยปะ ไปขึ้นนะ ขึ้น ขึ้นนะไหนเออขึ้นนะ เด็กๆไม่กล้าลง เดี๋ยวมันนี่ เอ๊ะ โอ้โห โอ้ โอ้ เล่นแรงแท้พอแล้วขึ้นเลย ขึ้นแล้ว น้อง หาที่พาน้องเล่นน้ำนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ แม่ แม่ลอย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วเฮ้ย เฮ้ย ลงไหม กล้าลงไหม อุ้ยลงแล้วแม่ดู ลงแล้วเออ ลงเออนอนลง ลงเออลงแล้วไปไหน อาบก่อน โบ เป็นไงโบ สดชื่นไหม เออ ถามแม่ สดชื่นไหมแม่ อืม เนี่ย สบายตัวเลยนะครับผม ตักบนสูงบน อันนี้ลงอาบดีๆลูก ลงไป ลงไป อาบดีๆ อุ้ย อืม อิ่มยังกินเยอะๆกินน้ำเยอะๆแดดร้อน ครับ แม่ก็ออกมาหาหญ้ากินละ ขึ้น นะพอ ขึ้นจากน้ำก็ไปหาอะไรกิน วันนี้ลงอาบดีๆป่ะลูก ลงเฮ้ยจะกล้าลงไหมแม่ลุ้นลุ้นลุ้นก้าวลงอีกแล้วขาหนึ่งเฮ้ย เออไม่เอาไม่เอาไม่ไหว เฮ้ยนะ พี่มากมีได้ที่เล่นแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเล่นไปลูกจะได้คลายร้อน เดี๋ยวนะ ดีวันนี้ไม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เริ่ม มี พอมีแดดบดบ้างนะครับ ไม่ได้ร้อนตลอดนะครับ พออาบน้ำเสร็จแล้วก็อาบโคลน <laughs> นะครับ อยู่ โอ้ ทั้งอาบทั้งกินทั้งเล่นนะครับ โบจะพาลูกไปไหน หลังจากอาบน้ำเสร็จ ไปเด็กๆไปหากินหญ้ากัน หากินหญ้ากัน อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ ฮะ วันนี้นอนวันนี้ติดลม เฮ้ย คือพากันลงไปอีกแล้วนะแม่ดู วันนี้เฮ้ กินได้เออกินน้ำก่อน กินให้อิ่มก่อน เดี๋ยวกินให้อิ่มก่อน อืมกิน <laughs> มากมีมากมีทำอะไรอย่างนั้นลูก จะสไลด์ลงบ่อุ้ย เป็นไร เฮ้ย ไปได้ไหม อืม แม่เขา ฮะ พี่มันนี่ มันนี่สไลด์ลงก้นลงไปแล้วครึ่งนึง เฮ้ยเฮ้ยไอ้โบตักอาบให้ลูกเออ ตักอาบให้ลูก เอ้ย อาบให้ลูกเลยอุ้ยแสนรู้มากนะแม่ดู โอ้โหอุ้ย มัน มันนี่มันนี่มันนี่ลื่นลงแล้วขึ้นไหวไหมนี่ โอ้โหโห โอ้ ดูนะครับ มากมีบอกว่าเราเล่นตื้นๆดีกว่า มีเด็กสงสัยนะครับอยากลงแต่ไม่กล้าลง รอให้พี่มากมีลงนะครับ อาแม่ก็ลง สนุกอยู่คนเดียว งูลอยไปนู่นละ เฮ้ย เฮ้ย ไปลูกไปไป ไปไป ไปเลย ไปปะ โอ้ วิ่งไปนู่นแล้ว แม่ขึ้นมา ไปเรียกแม่แล้วเอ้ย แม่ขึ้นมา ไปไปไปกินยาไปพอแล้วจะขึ้นขี่อาโบก่อนนะแม่มา เห็นไหมไปใช่ไหม เจอแย่งที่นะแม่สิเราจะมีร่มอยู่ไหม ตอนนี้แดดก็กลับมาร้อนอีกครั้งนะครับ ลมด้วยนะถ้าอยู่ร่มไม้นี่จะเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้ามาให้กินนะครับช่วงเที่ยง นะไอ้ เย็นเลยอะสิ มาเล่นกับมันนี่เหรอ เฮ้ย พวกเจ้ามาเล่นกับมันนี่เหรอ เฮ้ย ฮะนู่นไปหามันนี่ไป นู่นมันนี่อยู่นู่นนู่น ไป ไปสิ หาเพื่อนเล่นเหรอ <laughs> มีเด็กแกงเนี่ยสองสามตัว ดูนะครับ ห่วยห่วยห่วยส้นมานี่ หยุด เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใจดีด้วยนะแม่สิ โอ้โหเนี่ย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย เฮ้ย จะมาไล่ที่เราไอ้ จะชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะ อืม นะครับแม่ เอฟ ซี ตอนนี้เด็กๆก็กำลังจะเดินเข้าร่มแล้ว นะครับ โอเคนะ ดูแล้วอยากเซลฟี่ โอ้ <laughs> โอเคนะครับแม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ